เฮ็ดส้มปลาน้อยปลาจ่อมพี่น้องมื้อนี้ ได้ปลาซิวมางามคัก ก็เลยสิเฮ็ดส้มปลาน้อย ปลาซิวคั้นล้างเกลือแล้วพี่น้อง ล้างสามน้ำ คั้นเกลือ สองเทื่อ ปลาซิวสองโลพี่น้อง ได้ปลาซิวสองโล ซิวสองโล ซาวเข้าไปก่อนแล้วกับกระเทียม เกลือใส่ช้อนหนึ่งบ่ต้องใส่หลายเพราะว่าเรา ล้างน้ำเกลือมา สามรอบละ อันนี้ผงนัว กระเทียมอยู่ทางใต้แล้วกับข้าว ข้าวเหนียวข้าวเหนียวนึ่งเรา ได้ปลาซิวงามค่ะปลาซิวลง ลงตรง ใส่ปลาซิวสองโล ซิวหน่อยงาม เฮ็ดส้มปลาน้อยแซ่บๆ กระเทียม สองหัวใหญ่ กับข้าวเหนียวปั้นหนึ่ง แล้วแล้วพี่น้องมัน คันหมักเขาต้องใส่มือมันจั่งนั่น พุ่นละยามมันเป็นพุ่นละเราจั่งค่อยใส่ช้อนตักออกมากิน เขาเขามันจั่งสิ เขาเคียงเขานั่นให้เรา ใส่ถุงไว้หมักไว้จัก สองสามมื้อก็ได้กินละ ถุงไว้บ้าน สองสามมื้อก็ได้กินแล้วส้มปลาน้อยปลาจ่อมเรา ปลามันตัวน้อย ทรงละเอียดคัก ปลามันเป็นปลา ซิวหางแดง ทานเกลือทานหยังทรงละเอียดคัก อ่าเรียบร้อยแล้ว แล้วแล้วปลาซิวสองโลพี่น้อง ปลาซิวสองโลนะ อีกสามมื้อจั่งมาซิมพี่น้อง โอเค